สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวข้างนอก จะพาไปชมทิวทัศน์ภูเขาของประเทศโอมานที่อยู่ทางเหนือนะคะ มันก็ไม่ใช่เหนือสุด เพราะเราอยู่จังหวัดที่ยังไม่เหนือสุดๆติด ติดประเทศอื่น ติดประเทศเพื่อนบ้าน มันจะมีอีก เหนือขึ้นไปจังหวัดที่สุดท้ายของเขตแดนของประเทศโอมาน แต่เราก็อยู่ทางตอนเหนือ แต่ยังไม่ถึงเหนือสุด วันนี้จะพาไปดู น้ำที่มันมี เป็นเป็นลำธารไหลลงจากเขา เวลามีน้ำมีฝนตกน้ำมันก็จะไหลมาเร็วๆแรงๆที่ไม่รู้เคยเห็นจากที่ไหนหรือเปล่านะคะ แต่อันนี้คือมันคงไม่มีให้เห็นเยอะแล้วล่ะ เพราะว่ามันตกไปหลายวันแล้ว ไม่รู้มันจะมีให้เห็นด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ปีที่แล้วช่วงหน้าหนาวตอนปลายปีมาถึง เดือนมีนาเนี่ย มีนาเมษาเนี่ยไม่มีฝนเลย ปกติฝนมันจะตกช่วงหน้าหนาว แต่หนาวปีที่แล้ว winter ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีฝนตก มันเพิ่งจะมาตกช่วงนี้ที่จะเข้าฤดูร้อนนะคะ เป็นพายุมาก็ น่าจะมี เพราะว่ามีข่าวให้เห็นอยู่ว่ามีน้ำไหล เอ่อเข้าเมืองทำให้เสียหายเยอะอยู่ ทีนี้ทางเขานั่นน่ะ ที่ฝนมันตกน่ะ มันน่าจะยังมีลำธารให้เห็นอยู่ ก็เลยตั้งใจว่าจะพาไปเที่ยวดู ทิวทัศน์ของประเทศ เราของประเทศโอมานที่เราอาศัยอยู่นะคะ วันนี้ยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิป เพราะว่าเราจะออกเดินทางต้องกลับก่อนเคอร์ฟิว กลับมาถึงบ้านก่อนเคอร์ฟิวทุ่มหนึ่ง โอเค งั้นเราไปกันเลย แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเที่ยว ป่าภูเขาน้ำ ลำธารของประเทศโอมาน นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปออกจากบ้านมาได้สักสิบกว่านาทีแล้วล่ะ ทาง ก็จะเป็นทางสวนกันสองเลนแบบนี้ ไปสู่ แต่ทางเส้นนี้มันวิ่งไปสู่อีกเมืองหนึ่งได้ แต่เป็นทางไปทางลำธารนะคะ รถที่นี่ก็จะวิ่งเร็วกันนิดหนึ่ง เพราะว่าแถวนี้ไม่มี กล้องจับความเร็ว จะใช้เวลาเดินทางอีกสักพักประมาณสามสิบ สามสิบนาทีน่าจะได้ ไปถึงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วนี่บรรยากาศแถวนี้ก็จะประมาณนี้ รอบๆดูแห้งแล้ง ไม่มีอะไร นอกจากภูเขาหินแล้วก็ต้นไม้แห้งๆ เพราะที่นี่เป็นประเทศเมืองร้อน หน้าร้อนก็จะประมาณนี้ แต่หน้าร้อนก็จะมีฝนตก มาเป็นส่วนมากจะเป็น มาในแนวพายุ แต่ถ้าหน้าหนาว ฝนจะเป็นหน้าฝนเหมือนกัน แต่ฝนไม่ตกหน้าหนาวปีนี้มันมาหน้าร้อน ก็เลยกำลังจะไปเดินไปดูน้ำกัน เดี๋ยวเราจะกลับมา พร้อม ที่ไปถึงลำธารแล้วนะคะ สองข้างทางเราก็จะมีหญ้าขึ้น แล้วก็ โดนแดดแผดเผาไปก็จะแห้งจริงๆหญ้าพวกนี้ ถ้ามี สัตว์มาหากิน มันก็จะกินแห้งๆอย่างนี้นะคะ เป็นพวก อูฐ พวกแพะ แล้วก็ สัตว์ป่า กวางภูเขาพวกนั้นนะคะ ก็จะออกมากินหญ้าพวกนี้ บางทีก็มากลางคืนก็จะเห็นกวางที่ ภูเขาที่มันอาศัยอยู่ใน เขาแต่กลางวันจะเป็นพวก สัตว์ที่เห็นได้ทั่วไปก็จะเป็นแพะกับ อูฐจริงๆเมื่อกี้ ผ่านอูฐมาสองตัวแต่เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะ บรรยากาศภูเขา ก็จะประมาณนี้ ที่นี่คือประเทศโอมาน ตอนนี้เรามาใกล้จะถึงลำธารแล้วนะคะ จะมีสังเกตจะมีเขาเยอะแยะอยู่แถวนี้ แล้วก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆ ที่เขาอยู่ ละแวกนี้ เป็นหมู่บ้านที่ห่างออกจากตัวเมืองมาพอสมควร ภูเขาก็จะสลับซับซ้อนกันไป หลายลูก สังเกตตรงนี้เหมือนหน้าคนนอน หงายอยู่ ถ่ายทางนี้มันก็จะย้อนแสง จื้อเห็นไหมคะ รูปนี้ก็เหมือนคนนอน ที่นี่เขาจะตัด ถนนผ่านภูเขาไปเลยนะคะ น้อยที่เขาจะวิ่งอ้อม เพราะว่าถ้าเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านเขา เขาก็จะ ใช้ วิธี ตัดถนน ตัดเขาสิ ตัดเขาเพื่อให้ถนนผ่าน หรือจะเรียกว่าระเบิดภูเขาแบบนั้น เขาจะไม่ได้วิ่งอ้อมเขา เหมือนบ้านเรา มีหลายเส้นทางที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่เป็นบางที่ก็ภูเขาใหญ่มาก ภูเขาสูง เขาก็ตัดเหมือนกัน ระหว่างทางเขาจะไม่มีการวิ่งอ้อม มันก็จะมีทางโค้งรถเลี้ยวมั่ง แต่ว่าถ้าผ่านช่องที่จะผ่านเขา เขาก็ ตัดผ่านลูกเขาเลยค่ะ ทางก็ จะเป็นสลับซับซ้อนระหว่างซอกเขา แบบนี้จนกว่าเราจะไปเจอลำธารนะคะ คดเคี้ยวไป ช่วงนี้รถจะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่ามันเป็นเดือนบวชอยู่ ตามถนนหนทางแบบนี้จริงๆเส้นนี้ ก็มีรถ วิ่งตลอดเหมือนกันถึง จะเป็นทางที่ไม่มีไฟทางตอนกลางคืน นะคะ ถนนของเขาตัดผ่านทะลุภูเขา มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราพามาเที่ยว น้ำลำธาร เรียกว่าน้ำธารหรือว่าน้ำตก ถ้ามันเป็นแรง ถึงที่สุดมันก็จะเป็นน้ำตกนะคะ แต่ตอนนี้ปีนี้น้ำไม่เยอะ เพราะว่าตอนหน้าฝน เมื่อกี้หน้าหนาวเมื่อกี้ฝนไม่ตก มันมาตกตอนนี้ตกหน่อยเดียว มันก็เลยมีนิดเดียว ก็ยังพอได้เห็นนะคะ คนเขาก็จะมาเล่นน้ำกัน เราจะไม่ถ่ายไปทางที่ไม่ควร เพราะว่า มันเป็นความส่วนตัวของเขา คุณพ่อลูกก็กำลังบอกกัน สอน เรื่องว่าน้ำมันมา ยังไง อันนี้ตรงข้างบนนั่นคือถนนนะคะ เราลงมา แล้วทางนี้ก็เป็นบ้านคน
إلى
มีคนมาเยอะอยู่นะคะ ฝั่งทางโน้น น้ำมันจะไหลไปเส้นทางที่เราผ่านมาจริงๆ เราผ่านมาไกลมีจริงๆมันน่าจะมีน้ำแต่ตอนนี้มันไม่มีเราก็เลยมาแหล่งมันเลย ขนาดแหล่งมันก็ยังมีแค่นี้ค่ะ อาจารย์ครับ สวัสดี
الماي تعال تعال هني.
สวัสดีหน่อย ใช่ <laughs> ก็จะเขินๆกล้อง เราบอกว่าเราจะมาถ่ายวิดีโอที่ลำธารให้คนดูว่าโอมานก็มีน้ำตก คนเล่นน้ำถ้าจริงๆ ถ้ามีน้ำเยอะคนจะเล่นเยอะมาก ตรงทางน้ำฝั่งโน้นเด็กผู้ใหญ่เล่นกันเต็ม เพราะมันนานๆ มันจะมีแค่ช่วงฝนตกแค่นั้น เขามันหาน้ำยากแต่เขาก็มีทะเลนะคะ แต่ทะเลก็คนก็ไปเล่นกันอยู่ แต่ก็ไม่นิยมเท่าไหร่หรอก นอกจากพวกวัยรุ่น เพราะว่าเขาไม่ใช่เมืองเปิดเหมือนบ้านเรา มีชายหาดสวยๆ คนก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ยิ่งผู้หญิงนี่แล้วไปเลย ถ้าเป็นต่างชาติก็จะมีลงมั่ง ก็ต้องเป็นอยู่ตรงส่วนตัวส่วนตัวจริงๆ ถ้าอยู่โอเพนนี่ใครก็ไปมอง ใครก็ไปดู Okay, now video.
تعال كده شوية. أيوه تعال تعال.
Hello, say something.
Hello, hi, how are you? Uh, me and my son, of course. Uh, we are here in uh, Sohar. This is uh, Wadi area. We call it Al Wadi. The Wadi, the water is coming from the mountain, from the highest mountain, and goes this way toward the villages. Uh, you can see uh, some people here enjoying, of course, uh, the water, right? Taking showers, uh, you know, uh, enjoying the beautiful of Wadi. Uh, we are in summer, month of May. Normally we have the rain starting October, November, December, January, once a year. But this year, of course, drought. So lucky we have, uh, we have uh, uh, two weeks ago, we have a rain. It was a little bit heavy, and that's why we can see this uh, a stream or a wadi uh, in this area. People, of course, happy. They're enjoying, that's right? Yes, of course, they're enjoying with the, with the, with, you know, with the beautiful nature. They call beautiful nature. So beautiful. You can see the mountains. You can see, of course, this is a palm tree, and um, um, the beautiful weather is not really hot because we are not In, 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 in uh, June or July, we are May. A little bit, of course, the temperature thirty-eight, thirty-nine. Well, it's okay. It's reasonable for us. But normally here, sometime forty-five, forty-five to fifty, which is somewhere in uh, the end of June. Uh, it's a forty-five here. Well, uh, I hope you can enjoy. All right. Oh, why you are crying? I can see the tears in your eye. Or maybe because of the hot air, the sun. Okay, okay. Or maybe you are <laughs> you are affected what I said, eh? <laughs> Because of the sun. All right, okay, all right, okay. Great, great, great. You wanna take a shower? Oh, come on. I'm gonna put my feet inside. Come on here. Oh, let's see how it's cool. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh. So beautiful. Very beautiful water.
อ่ะไปสิ
Clear.
ไปเล่นน้ำกับป๊าป๊าถอดรองเท้า
Cool. Wow.
ใช่ หนูพับขากางเกงหนูขึ้น
Yeah. Come on, man.
ไปเร็ว
Yeah, come on.
เร็วลบ
Sometime we'll find a small fish here inside. Small fish.
ที่นี่จะ มี
You know, there are small fish.
ปลาแล้วก็อาจจะมีเห็นเคยเห็นกบ
Right?
ด้วย
Put your hand here.
กบ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมไม่เคยจับนะคะ
Put your hand. Cool.
แต่เหมือนกบบ้าน เรานี่แหละ
Yeah, it's not that cool, right? Yes.
อยู่ในลำธารตรงนี้เราเคยมาหลายปีแล้วล่ะ
Then enjoy and refresh yourself with this.
นี่ปีแรกที่
Refresh your feet.
มาแล้วก็ถ่ายวิดีโอ นะคะ
Yeah, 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 yeah.
จะให้ดูว่าโอมานก็มี
All right. Wow.
ลำธาร มี
Uh-huh.
ภูเขา หินเยอะมาก
So beautiful. This is mineral water.
แต่ว่าถ้าทาง ใต้ของเขาจะเป็น
Very clear mineral water.
หน้านี้จะเป็นหน้าฝน
Yeah.
แล้วก็จะอากาศ เย็นที่
Say it's coming from the mountain.
เมืองซาลาลานะคะ ติดกับเยเมน
Going to that area,
แต่เราอยู่โซฮา อยู่ทางเหนือ
the village.
ก็จะมีแค่
People, they will drink from this, of course.
ประมาณนี้แหละค่ะแต่บ้านเราอยู่ติดทะเล
Because it goes underground
ฝั่งนี้ฝั่งภูเขา
and uh, uh, it will make the service, the surface of, of the, of the,
ขับรถ มาไกลเลย สามสิบ
of the water on the ground up.
เกือบสี่สิบ นาทีได้กว่าจะมาถึงตรงนี้
And all these wells and streams
ด้วยความเร็วอยู่
become up,
ที่
and people will enjoy drinking very clear water.
แปดสิบ
This is
หกสิบ เจ็ดสิบมั่งแปดสิบราวๆแต่ไม่ถึงร้อยเพราะว่าทาง
mineral water, very healthy. Right, okay.
ทางรถสวนกัน
Good.
ถนนมันก็จะ
Going. Give me five here.
คดเคี้ยวตามซอก เขา
Oh, you can see that fish? You see the fish? Yes, yes, the fish I told you. See that one?
พ่อลูกก็เล่น กัน
Yes, yes, you see?
หน่อยตามประสา
Small fish.
นานๆจะมีทีนะคะ
Here, they are coming.
บรรยากาศแบบนี้
Yeah, called sun.
ลูกสาวไม่ว่างค่ะ ลูกสาว ถึงว่างก็ไม่มา
In sun. See?
นางบอกนางไป เจก
There is a fish here.
Oh really?
Yes.
เขาบอกว่ามีปลา
You can come and take a photo of the fish.
ไห น Really?
This is sweet. This is sweet water fish.
How big? How big? Is big or small?
Fish, fish. I mean, it's not that big, but of course, this is the size of this fish.
อ่า
This is sweet water. Normally, they are living with this stream. When there's a water, they are leave this one.
โอเค
Let's see here. People, they ate this one here.
อ่า small fish.
Yes, delicious.
โอเค
Never go big.
ปลา อะไรเนาะสงสัยจะเป็นปลาซิวไหมเดี๋ยว
That's only that size.
เราจะถอด เราจะพับขากางเกงแล้วก็จะลงไปดูนะคะ โอเค เห็นไหมคะ ปลาแหวกว่าย
تمام.
น้องปลา
شوف الماء عذب حلو، ماي جميل
ที่โน่น
جاي من
มีหลายตัวอยู่ค่ะ
الجبال كلها. شوف هذه اللي
เขาบอกว่าปลานี้อร่อยไม่รู้ปลาพันธุ์อะไรนะคะมันอยู่ในน้ำ
هذه كلها معادن، فيها معادن،
มัน อยู่
فلذلك الماء تشوف
หน้าตา เหมือนปลา
ماي ويش نقي، يعني ما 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 ماي راكد مثل ماي آه
ค ล้ายๆคล้ายๆปลา
مثل ما يقولوا آه بحيرات،
ปลาซิว
لا هذا ماي جاري جاي من وين؟
ไม่ใช่ ปลากระบอกไหม อ่ะนนไปแล้ว
من وين؟ من الجبال، okay؟
เยอะเลย
فماء متحرك،
โอ้ถ้าเป็นอยู่บ้านนะ
ماي صافي، ماي فيه
เราก็จะเอา
عناصر معدنية صالحة للشرب، okay؟
สวิงเรามา เนาะ คราวหน้าถ้าอยู่ใกล้บ้าน
للشرب والاستحمام وكذلك الزراعة،
เราก็จะมา ช้อนเอามัน เข้าท่านั่น นี่
وهذه مياه نقية. أيوه.
ได้อิ่มอยู่นะ ได้อ่อมได้แกงหนึ่งในนั้นนี่อ้าว เห็นไหมคะ หมัวมานปลาแหวกว่ายอยู่ทางโน้น นี่ก็มี นี่ก็มีตัว
زين
นึง
خلي أمك لا كنا جالسين نتكلم عن مندمجين عالم نفسه صورنا وكأننا مندمجين.
ปลาเยอะเลย
شكله.
น้ำใสไหลเห็นตัวปลาเห็นไหมนี่แหละค่ะ เขาบอกน้ำใสไหลเห็นตัวปลา อ่า ฮัลโหล
Uh, hello, hi, how are you again? <laughs> Hi, nice to meet you again, of course. We were talking, me and my son, of course, about uh, the, the water and uh, the small fish. And I told you about, I mean, uh, the clearance of this water, right? Yeah, I mean, house uh, really uh, very clean water. The difference between, of course, uh, uh, the water which is running, coming from the mountain, and the water which is already like a lake, you know, like lake which is not moving, because that's not healthy. This is very healthy because it's moving.
What they call ปลา in Arabic?
Hi?
ปลา fish
Uh, سمك.
อ่าสมัย
سمك. اسمه سمك.
โอเค
سين ميم كاف.
سمك
سمك. سين ميم كاف.
โอเค
All right. صح؟ صحيح. In English, fish, of course. <laughs>
In Thai ปลา
ปลา ปลา in Thai.
อืมนี่ไง
ปลา إذن ปลา fish سمك. ปลา
إيش يعني بلا؟
يعني سمك. يعني fish. ปลา ปลา is fish.
ปลาใช่
ปลา in Thai Fish in English, samak in Arabic.
Okay.
Samak.
Samak.
That's right. Thank you very much. Give me five here. Yeah. Okay.
Ah, your son, he can speak?
Wait, wait.
Yes.
Santo Mandre, it means Allah.
Oh, that's right. This is he speaks sometimes Spanish.
God.
Ah.
Santo Mantre. That's mean that's mean the God. He just he said it's the word of God. So my son speak.
Ah.
What did you speak? What the language you speak?
Spanish,
Oh, Spanish.
also Mexican,
Oh, Mexican, of course. That's Spanish.
English,
English,
Arabic,
Arabic,
and Thai.
Thai. Woo! Yeah, man. Give me five. You are smart.
Which lang which language you speak very well? Which language is perfect?
Mexican, Arabic,
Arabic,
English,
English.
Wow, he speaks Spanish. Spanish, speak, you know.
Uh, I asked about which language he is uh, speak
Which one, which language you can speak?
perfect.
Mwah, perfect. Perfecto.
Mexican.
Voila.
Mexican.
<laughs>
Oh, yeah, he speaks Mexican.
Also Arabic.
Oh, also Arabic.
อ่า
Gracias, señor. Shukran jazilan. Gracias. Gracias in Spanish. Thank you. Shukran also, thank you. Shukran, we say in Arabic, shukran.
โอเค
Thank you.
ขอบคุณ
Kapong, kapong, kapong kap.
ขอบคุณค่ะ
All right, okay.
ขอบคุณ to be my great.
Thank you very much. Thank you. We are, we will teach you later on how to speak Arabic with mix, of course, translation between Thai, English, and Arabic.
Okay.
Thank you very much. I will be your teacher, or sorry, we will be your teacher, right?
Okay, thank you.
See.
Sí, señor, sí. Yes, you see, that's, that's in Espanol, sí. All right, okay.
Okay, great.
Adios, amigo. amigo. All right, okay.
Thank you.
Thank you very much.
Okay, bye bye.
See you later. Bye-bye.
See you. ตอนนี้
But what happened?
No need to work.
But what happened if I sell drugs when D E A and F B I caught?
ตอนนี้เรากำลัง
No, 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 no need, no need, no need.
เดินทาง กลับบ้านแล้วนะคะ
Come on, man, no need.
เสร็จภารกิจพามาเที่ยวลำธารของ โอมาน
With the gold.
ระหว่างนี้เรากำลัง
No, from Colombia.
มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้าน ผ่านภูเขาลัดเลาะตามซอก อีกยาวไกลอยู่ค่ะ เราถ่ายแค่เริ่มต้นให้ดูว่านี่ภูเขาขากลับ ตอนมาเราถ่ายมันย้อนแสง แล้วก็เลยถ่ายขากลับให้ดูด้วย ประมาณนี้ประเทศโอมาน ทางเหนือของโอมานนะคะ เส้นทางของบ้านเขามันก็จะว่าไปถนนหนทางเขาดีค่ะ แต่เวลาฝนตกมาน้ำมาพัดมันก็มีทำให้ทรุดให้เสีย แต่เขาก็ไม่ได้ทิ้งไว้นานนะคะ เขาก็มาซ่อม เพราะว่าเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางไปอีกเมืองนึง เส้นทางนี้ this road go to Nizwa, right?
No, this is not going to Nizwa. This is going to, this road going to,
At the back?
the back is, yeah, you can go Nizwa, but this is going to Ibri.
อ่า it will up it will
Ibri.
อ่า มันวิ่งไปสู่อีก
Going to uh, Al-Zahira, Al-Zahira,
เมืองหนึ่ง อ๋อ
state of Al-Zahira, Ibri, Dank, Yanhal.
ประเทศ เป็นทางลัดเป็นทางลัด แต่มันเป็นทางเดิม ทางใหม่ เส้นทางใหม่ Is new road already have or just this road they use for go that city?
This is, uh, you can call it uh, new road because it's uh, almost like four, four or five years before there's before there's no road. I mean, there's uh, rough road, but the government now they make this road.
Yeah, rough road is a called own road. They not make road like this. I talk about now they have new roads go to this
Yes, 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 of course. This is all all this road to until uh, until Ibri,
like a อ่า
all the way from here. You can go to Ibri, you can go to Al Buraimi, you can go to uh, Nizwa, you can go to Bahla, you can go to back to Muscat to the other side
อ่า
from this road.
อ่า เส้นทางนี้มันก็เลยเป็น แต่มันยังเป็นเส้นทางเล็กอยู่ ยังไม่ใช่ มันคงขยายเป็นหลายเลนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะ
This is single road, but then later on when you drive there, you will find double road.
แต่
There's a double road, yeah.
แต่เขา ทำทางอีกทางหนึ่งที่เป็นทางไฮเวย์ เป็นเส้นวิ่งเขาเรียกไฮเวย์เนาะรถไม่วิ่งสวนกันแบบนี้น่ะ มันก็มีอีกทางหนึ่งแต่นี่มันเป็นเส้นทางที่ใช้มา แต่ก่อนมันเป็นทางลูกรังตอนมาที่นี่ใหม่ ๆ เมื่อปีสองพัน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 ห้าสองพันห้าใช่วิ่งเส้นนี้เคยมาครั้งหนึ่งนานแล้ว ตอนนี้เขาทำลาดยาง แต่ก่อนมันเป็นทางถนนเฉยๆ เป็นถนนลูกรัง เขาตัดถนนมาแต่ยังไม่ได้ลาดยาง ก็จะมีหมู่บ้าน เป็นเมืองเล็กๆ มันไม่ใช่ไม่ใช่เมืองหรอก เป็นหมู่บ้านคนเนาะ อาศัยอยู่ตรงนี้ ที่นี่แต่ก่อนเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ไม่มีบ้านสร้างใหม่ เหมือนเขาไม่ได้ไม่ไม่มีใครนิยมมาอยู่เท่าไหร่หรอกคิดว่า เพราะว่ามันอยู่ห่างไกลตัวเมืองบวกกับ มันอยู่แล้วในหุบเขา เด็กสมัยใหม่น่าจะมีครอบครัวก็น่าจะแยกออกไปก็ไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าถ้ามีที่อยู่ที่นี่ โดยทางรัฐจัดให้เขาก็จะมาปลูกนะคะ หรือไม่ก็ขายให้คนแถวนี้ได้สิทธิ์เอาเงินไปซื้อที่อื่นก็มี คิดว่าแบบนั้น
A tiger called Puma.
อืม
I saw it here in the mountain. Run very fast.
If it's rain, this area also have water, huh? Right?
Yes, yes. See that.
ถ้า
There's water.
จริงๆแล้วตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำ ถ้าเกิดว่าฝนมันตกแล้วมีน้ำจริงๆนะเส้นเนี้ยตรงเนี้ยจะมีน้ำแล้วก็จะมีคนมาเล่นน้ำแถวเนี้ยเยอะเลย มันจะเป็นน้ำขังไปตามนี้นะคะ อันนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแกลง เห็นไหมคะนั่นคือร่องน้ำไม่มีน้ำแล้ว เราไปตรงแหล่งมันเลยลึกตรงนั้นที่เราลงไปนะคือลึกนะคะ ที่ถ่ายให้ดู แต่ตรงนี้คือถ้ามันมีน้ำจริงๆ แค่ขับรถมาตรงนี้ก็จะเจอแล้ว คนก็จะมาจอดเล่นน้ำกันแถวนี้เยอะเลย แต่เสียดาย มาแล้วไม่มีค่ะ ตรงนี้ตลอดเส้นทางสองข้างข้างนี้ที่เป็นร่องน้ำเนี่ย มันจะเป็นมีน้ำตลอด หน้าจริงๆมันจะเป็นหน้าหนาว เห็นไหมคะ นี่คือเขาตัดผ่านภูเขาทางตัดผ่านภูเขายาวเลยช่วงนี้ ตัดทะลุภูเขามา
This one take you to Saham. This road, this turn, take you to Wilayat Saham
อ่าเลี้ยว ตรงนี้จะไปอีกเมืองหนึ่งได้
from here.
ถนนเส้นนี้ ไปสหัมจะเป็นเมืองที่ต่อจากโซฮาถ้าวิ่งเส้นตรงเข้ามัสกัต แต่เส้นนี้เลี่ยงไปได้เหมือนกัน ที่เขาบอกเมื่อกี้นะคะ ไปอีกเมืองหนึ่งนี่คือเส้นทางที่เราจะวิ่งน้ำไหลผ่านตรงนี้ แต่ที่บอกนะคะ คือไม่มีน้ำตอนนี้ มันก็เลยดูแห้ง นี่มันจะตัดผ่านถนน เราเคยมาปิกนิกกันแถวนี้ มีน้ำเต็มเลยหน้าฝน แต่หน้าฝนปีนี้ไม่มี ปีนี้มันมาฝนมันมาหน้าร้อน เราก็เลยมาดูอย่างที่บอก ก็คือไม่มีสรุปแต่ทางกลับบ้าน แล้วเจอกันนะคะ